ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอวังสามหมอ นายเจนเจตเจนนาวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดงานวันคล้ายวันสถาปนาอำเภอวังสามหมอ ประจำปี 2566 ค่ะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงาน นายวิสูตรซื่อพัฒนะ นายอำเภอวังสามหมอค่ะ กล่าวว่าที่อำเภอวังสามหมอ มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมา ว่ามีพญาจระเข้ตัวหนึ่ง ได้กินธิดาของเจ้าเมืองท่าขอนยาง แล้วหลบหนีมาอาศัยอยู่ในลำน้ำลำพันชาติ ต้องใช้หมอปราบจระเข้ถึง 3 คน จึงเป็นแหล่งกำเนิด ชื่ออำเภอแห่งนี้ว่าวังสามหมอค่ะ โดยอำเภอวังสามหมอได้แยกพื้นที่ออกจากอำเภอศรีธาตุเมื่อปี 2518 และยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อปี 2524 มีพื้นที่ปกครอง 6 ตำบล 72 หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ค่ะประกอบอาชีพทางการเกษตร มีวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีคนภาคอีสาน และส่วนหนึ่งค่ะเป็นคนพื้นเมืองภูไทย เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามค่ะ จึงได้ร่วมกันจัดงาน วันคล้ายวันสถาปนาอำเภอวังสามหมอขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยภายในงานค่ะจัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรพิธีรำบวงสรวงศาลหลักเมือง พิธีบวงสรวงและรำบวงสรวงจระเข้วังสามหมอ การจัดขบวนแห่วัฒนธรรม ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การจัดกิจกรรมโฮมพาแรง และการนำเสนอของหมู่บ้านโอท็อป การประกวดเต้นแอโรบิก กิจกรรมรำวงย้อนยุค โดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้งนี้ค่ะได้รับการสนับสนุนงบประมาณ การจัดงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะ